สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง หมอกลง หมอกลงแล้วพี่น้องอยู่ขอนแก่น เริ่มเย็นๆแล้ว อยู่ใน อยู่ในสวนครัว ในสวนครัวน้อยๆของเราเนาะพี่น้อง ปลูกหลายบ่ได้ <laughs> ปลูกหลายบ่ได้รดน้ำไม่ไหว ผักชีน้อยกำลังสิ จะเบาะจะแบะขึ้น ก็โหยไว้เนาะพี่น้องบ่โหยหลายแต่ว่าก็โหยไว้เป็นรุ่นๆไป พอได้กิน เกลือ เขือก็กำลังได้กิน มะเขือ เขาเอิ้นบักเขืออิหยังยาวๆเขาเอิ้นบักเขืออิหยังหน่วยยาวๆ หน่วยยาวๆหน่วยออดลอดน่ะ ได้แล้วพี่น้องบักเขือกินกับแจ่ว หลายๆกว่านี้ก็บ่อยาก อืม เลยขึ้นมานั่นก็เป็นต้นกะเพราแดง
หดมีแต่ถ่ายกล้องมัน
พริก พริกต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยดีดีพี่น้อง เป็นหน่วยดีดี เจ้าอ้อแตะ อันใด พริก ขี้แบ้สอบสามสิบ <laughs> เอาบ่ได้มาเก็บบักพริกเด้อพี่น้องถ่ายเบิ่งซื่อๆแต่ว่าสิมาอัน เอ่อ ทำสาวหอมที่เราเอาผักกาดออกมาแล้วเนาะพี่น้องให้มันได้ใหญ่ฟื้นเนาะ
มาใส่ท้องออกมาวัน
ว่าแล้วก็มาทำกันเลยพี่น้องมาทำสาว ทำสาวให้ต้นหอม เอาอัน
พริกติบก็บ่เก็บมันจะน้อยสิล้นถิ่มแม่ได้ไงเก็บที
เอาอัน
เสียหยัง
บักอันนั้นออก เขืออันตอแหลน้อยออกไปคั่นส้ม เพิ่นงำกันเพิ่น เป็นสีเหลืองๆวอยๆอยู่
ลองตัดอ้อยไหมนี่ มาทาง
สวนใกล้ทางพี่น้อง แล้วผู้นั้นแวะมาผู้นี้แวะมา ค่ะได้เว้านำเพิ่นอัน เพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดนี่ก็หอมหอมพี่น้องเอ้ยหอมงามเอะงามเอ็น ลองดูล่ะใบ ต้นหอม หอมแขกเลยนะพี่น้อง หอมแขก ลิใบไปกิน อันนี้กระเทียมพี่น้อง กระเทียมกับกระเทียมกระเทียมใหญ่คือกัน <coughs> ปลูกกินใบพี่น้องก็เป็นหัวกระซ่างมันเถอะ ได้เป็นผักใส่ผักเขา ยามกินอยากยามอยากยามอยาก ยามอยากกินกะออกมา เด็ดเอาโลดพี่น้องอยู่ใกล้ๆบ่ได้ย่างหาร้านค้ายาก แป๊บนึง
นั่งก็ทำถึงก็สิบ่เห็นหุงคักเกิดอยู่ดอกยายเพิ่นก็กล้าถามว่าเพิ่นได้ แต่เขาว่าเห็นลางๆก็ลางๆนี่ น้ำเข้าห้องน้ำเพิ่น คือทางเก่าหั่นล่ะ ป้าสิเลี้ยงก็อีกแต่เองมึง
ตาให้หอม เลาะขี้ตาให้หอม เราจะได้สวยๆแต่งสวยให้เขา หรือว่าซุมื้อนี้เพิ่นก็เอิ้นทำสาวแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่เริ่มกวนแล้ว ตอนเช้าๆอากาศเย็นๆ ก่อนไปทำงาน เราก็มาทำสาวให้หอม เขาจะได้สวยๆ หอมๆเหมือนชื่อเขา <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกหอมโบราณ เพิ่นว่าแฮ่งมันลิแฮ่งมันแฮ่งแตก เจ้าของก็บ่ค่อยได้มันลิเนาะ
อันนั้นน่าเจ้าว่าสิเจ้าผัดไทยกินได้ไหม ซื้อเส้นใหญ่มันเนี่ย
เห็นบ่พี่น้อง ใบคาบมันนี่ใบตัวนี้ ใบตัวนี้ใบคาบมันนี่ เอาออก เอาออก วันนี้ก็เอาออก วันนี้ก็เอาออก ใบที่เป็นใบอ่อนๆตกๆนะใบไตมัน ใบไต้ใบขี้ตา มันหัดคือได้เพิ่นจั่งค่อยว่ามันบ่ใหญ่ถ้าเด็ด ถ้าดึงออกมันสิใหญ่เพิ่นว่า มันจะมันจะลำต้นใหญ่มันจะ มันจะแตกกอ เลยเอาผักกาดไปกินก่อนพี่น้อง ดึงออก แก่แล้ว สิได้มาเก็บไปคั้นส้มผักกินอีกอยู่ล่ะบัดนี้สิได้ใส่ใบหอมคือใดบุใส่ใบกระเทียมนำก็ได้ผักกินแล้วพี่น้องผักตอนเช้าๆผักซัมมะปิ อย่างละนิดอย่างละหน่อย จ้ะ พี่น้อง ก็ได้แล้วพี่น้องผัก ยิใบขีตา เราก็ได้กินผัก ก็มาล้างดีๆพี่น้องผักมีสี่ใบ ก็ได้แล้วพี่น้องทั้งใบหอม ใบหอมใบกระเทียม มะเขืออย่างละเล็กละน้อย ปลูกบ่หลายพี่น้องปลูกหลายก็หดน้ำบ่ไหวดูแลบ่ไหวบ่มีเวลาแต่ส่ำนี้ก็สวยแล้วพี่น้อง ผักกาดน้อย ผักกาดหินน้อย ส่ำนี้ คลิปมื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องจ้ะ อ่าก่อนจากก็อย่าลืม อ่าฝาก กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้แหน่ นะจ้าอยู่ดีมีแรงพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ